คลิปนี้นะคะเป็นการเตรียมอาหารวุ้น PDA เพื่อใช้สำหรับการเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมดังนี้ มันฝรั่ง 300 กรัม น้ำตาลกลูโคส 40 กรัม ผงวุ้น 15 กรัม และน้ำสะอาด 1 ลิตรค่ะ ต่อมาวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้ค่ะ หม้อต้ม เตาแก๊ส เครื่องชั่ง ช้อน กระบวย มีดปอก มีดหั่น กระชอน เขียง ถาด สำลี ยางรัด ขวดทรงแบน กรวย กระดาษ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำมันฝรั่งมาทำการปอกเปลือกออก จากนั้นนะคะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ และนำมาชั่ง 300 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ นำมันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า ขนาดประมาณ1 คูณ 1 เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราเตรียมมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเตรียมน้ำสะอาด 1 ลิตรค่ะ น้ำตาลกลูโคสนำไปชั่ง 40 กรัมค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ผงวุ้น 15 กรัม เมื่อนำไปชั่งเรียบร้อยแล้วนำน้ำสะอาดเทลงไปเล็กน้อย และคนให้ผงวุ้นละลายเตรียมไว้ค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำน้ำสะอาดและมันฝรั่งมาต้มด้วยไฟกลางๆ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ในระหว่างการต้มนะคะ เราจะใช้กระบวยคนเบาๆเป็นพักๆค่ะ เพื่อไม่ให้ชิ้นมันฝรั่งแตก เพราะจะทำให้น้ำขุ่นค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้ว ตักชิ้นมันฝรั่งขึ้นมาดู แล้วใช้ช้อนกดบนชิ้นมันฝรั่ง หากมันฝรั่งนิ่ม แสดงว่าสุกแล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนำไปกรองเอาแต่น้ำมันฝรั่งค่ะ นำน้ำมันฝรั่งที่เราได้นะคะ ขึ้นตั้งไฟอ่อนๆอีกครั้ง จากนั้นนะคะ นำวุ้นที่เราละลายเตรียมไว้เทลงไปค่ะ คนจนวุ้นละลายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ จนวุ้นสุก โดยสังเกตจากน้ำนะคะ จะมีลักษณะใสขึ้นค่ะ เมื่อวุ้นสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลกลูโคสตามลงไปค่ะ คนจนน้ำตาลกลูโคสละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อน้ำตาลกลูโคสละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับวุ้น เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนำอาหารวุ้น PDA ที่ได้รีบบรรจุลงขวดทรงแบนนะคะ ประมาณ 2-3 เซนติเมตรค่ะ หากปล่อยไว้นาน อาหารวุ้น PDA อาจแข็งตัวได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องระมัดระวังไม่ให้ปลายกรวยสัมผัสบริเวณปากขวดค่ะ เมื่อเราบรรจุอาหารวุ้น PDA ลงขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาปิดจุกสำลีค่ะ ซึ่งวิธีการทำจุกสำลีนะคะ เราจะพับปลายทั้ง4ด้านเข้าหากัน แล้วม้วนให้แน่นพอดีกับปากขวดค่ะ จากนั้นนำมาปิดจุกขวดนะคะ หุ้มด้วยกระดาษ และรัดยางให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราได้ขวดอาหารวุ้น PDA เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำมานึ่งในหม้อนึ่งความดันไอน้ำค่ะ โดยเราจะใส่น้ำให้สูงจากก้นหม้อประมาณ 1-2 นิ้วค่ะ จากนั้นนะคะนำขวดอาหารวุ้นลงไปเรียงในหม้อค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาหม้อนึ่งความดันให้เรียบร้อยค่ะ สังเกตดูที่ระบายไอนะคะ ถ้าเราเห็นไอน้ำออกมาให้ทำการปิดที่ระบายไอทันทีค่ะ สังเกตดูที่เกวัดความดันนะคะ เข็มจะขยับขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วค่ะ เราจะรักษาความดันให้อยู่ในระหว่าง 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลา 45 นาทีค่ะ เมื่อครบ 45 นาทีแล้ว ปิดไฟและเปิดที่ระบายไอออก รอจนกว่าเกณฑ์ความดันลดลงมาอยู่ที่ศูนย์ จึงทำการเปิดฝาหม้อออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รอจนกว่าขวดอาหารวุ้นเย็นลงพอจับได้ นำมาวางเอียงประมาณ 15 องศาค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิว ในการวางเอียงขวดนะคะ เราต้องระมัดระวังไม่ให้อาหารวุ้นไหลมาใกล้กับจุกสำลีที่ปากขวดค่ะ จากนั้นรอจนอาหารวุ้นแข็งตัวดีนะคะ เราจึงสามารถนำไปใช้ในการเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือขั้นตอนการเตรียมอาหารวุ้น PDA เพื่อใช้สำหรับการเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดค่ะ